สวัสดีครับทุกคนแล้วก็กับ เกมนี้กันเลยนะ เดี๋ยวผมวันนี้จะมาเล่นเกมนี้แต่ว่าขอเล่นเกมนี้นะครับ ว้าวเรากลับมาแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่มองหาหน้าป้า มาดิมาดินี่แน่เอาว่า เตะ นี่แน่ตายเอาเดี๋ยวแกคนเดียวเอาไงนี่แน่อ่ะจะด้วย นี่ ตายซะ อืม อ่าไม่ได้ นี่นะเอาตายมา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 ไม่กี่นะต่อย นี่ติติอ่ะจุ่มน้ำ มาดินี่แน่มามามานี่แน่ตายตายโอ้ย เออ มาดิมาเอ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 า เอ ยังไม่ได้ทำอะไรไปเลย เป็นเหมือนครั้งที่แล้วเลย โอ๊ยอ่ะ มัวแต่กัน นี่ไอ้อะ ไอ้ วิ่งนี้เตะ เออตกไปพร้อมๆกันเลยนี่ นี่ เดี๋ยว นี่ นี่นะนี่นะเอ้ยตาย อ่ะ ตายเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว อ่ะเอาตาย เรียบร้อย
นายว่าคืออันไหน
บาย
ผมว่าน่าจะอันนี้นะ
ไม่เชื่อ
เห็นแม่บอกละ
ก็ได้แต่อีกรอบนึงสิ
ดี เอ้า นี่ มาสองตัวนี่ตก เร็วๆนี่นะ ฉันรอดแล้วอ้า เอาเอาเอาเจ็บด้วย มาดินี่ แอะ โอ๊ย เออตัวเป็นไร เฮ้ยนี่นะเออ next time นี่นะ ตายตัวยักษ์เนี่ยนี่นะ ตาย เอ๊ะ ตาย นี่นะนี่นะ เอา จมน้ำว่าดูฉันเอา นี่แดตายโดนกำแพงมานี่ มานี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่อ้า ช่วยด้วย ไป นี่แน่นี่ มันนี่โอ๊ย นี่แน่ นี่ล่ะ
นายว่าคืออันไหน
ผมว่าน่าจะ
ไปแล้วเราเล่นเกมนี้ไททันช็อต ไททันช็อต นี่ นี่แหละวู้มันมาแล้วมัน เนี่ย ดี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  ตอนนี้ ตัวเองไม่ตัวอ้าว อ้าวไททันเอาหัวขาดยังไม่ตายเร็วยิงยิง มันจะไม่ตายวะอ่ะโอเคตาย อะไรอ่ะ โอเค โอเค ไม่เอา เร็วยิงนี่ตอนนี้ยิงเป้าเล็งเล็งเล็งโดดเดินเมื่อไหร่มันจะตายนี่นี่ นี่ นี่นะเออตายเลย อันนี้ไม่เคยโหลดอ่ะ ก็คือเกมนี้ไม่เคยโหลดแล้วอ๋อ เราจะต้องห้ามให้กระจกตัวเราแตก ไททันช็อตมันก็ไม่ได้มีอะไรว้าวตอนนี้วัดสายตากันว่าสายตาใครดีใครเล็งเก่ง ไปหาโหลดก็ได้ล่ะมันชื่อว่าไททันช็อต นี่ นี่แน่ เร็วยิงนี่ตาย เอาดอตัวนี้ นี่แหละตาย อืมจะทำไงอ๋อนี่ จะมีรูให้เล็งเหรอ ตัวเรากลับได้ปะ นี่ก็ไม่ใช่ มันมันต้องทำยังไง อ๋อ ต้องพยายามทำให้ลูกบอลมันถูก อ๋อไง นี่แหละตาย อ๋อมันสับกันแล้ว โอเครอดแหละ มันกลับมาเกมเดิมของมันโอ้ยนี่แหละ นี่แหละ อืม ยำอ่ะเรียนไทยแค่ช็อตก็ไม่ได้มีอะไร ลองมาเล่นเกมนี้กัน ช็อตอารมณ์ แป๊บ แต่เกมนี้มันก็กวนเราอยู่นะ เกมนี้มันกวน คนเล่นเหมือนกัน มันก็ไม่ใช่ย่อยอ่ะ ดูดิมันหลุดดูดิมันหลุดโคตรเยอะเลย ใจน่าเบื่อ เราแป๊บเดียวเข้าเกมแบบ ว้าวจำไม่ไม่ไป ไม่ไปไม่เดี๋ยวเจอมันต่อยกันอีก ไม่อยากเห็นมันต่อยกันไม่ไม่ชอบดูดิไม่ไม่ใส่ชุดเกราะด้วยอะไรอ่ะ ตัวละคร ไม่มีอะไรสักอย่างจะบ้าอะไรเนี่ยไม่ใช้หมัดต่อยไม่เก่ง ใช้หมัดต่อยไม่เก่ง อยากหากระสุน ไปพี่ขอหากระสุนค้นหา กระสุน เอวมันแพง อ่ะซื้อไปเลยแต่ง เกมเยอะซื้อไป ซื้อไปเออ ไปออก นี่ มาเพียบ มา จึ๊บนี่ เริ่มมีแม็กแล้วเว้ย นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนี่โคตรเท่เลยอ่ะ นี่ จะพูดทำไม ก็เท่เยอะ แล้วมันจะพูดทำไมเออมันจะพูดทำไม แป๊บอยากเพิ่มเติมค้นหากระสุน กระสุนนะ ส่วนใหญ่กระสุน อ้าวนี่เลยแล้วกัน เอากระสุนนี้นะ เนี่ย ถือ รอกระสุน ว้าว อ่ะ อ่ะ เอา ซื้อมาผิดรุ่น จะบ้า ซื้อมาผิดรุ่นแหละใจด้วย ซื้อ ก็ซื้อไปพี่ก็ได้
พักเก็บพื้นที่ไง ใบเสร็จใบเสร็จนะ